สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาแนะนำท่าออกกำลังกาย ห้า ท่านะคะ ที่จะช่วย Heart rate ของคุณเนี่ยอยู่ในโซน cardio นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะ วันนี้เราจะไม่เสียเหงื่อโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ เพราะว่าทุกคนรู้ไหมคะว่าเราสามารถเสียเหงื่อแลกส่วนลดได้ด้วยค่ะ
ล่าสุดประกันสุขภาพไทยวิวัฒน์เนี่ยเขามีแผนประกันที่ชื่อว่า Active Health
เหมาะกับสายฟิตอย่างเราสุดๆเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งออกกำลังกายเบี้ยยิ่งลดนะคะ สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนเลยค่ะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยอยากออกกำลังกายได้ตามเป้าเลยยังไม่พอนะคะ ได้รับส่วนลดอีกนะคะ แล้วก็วิธีการวัดความ active เนี่ยเขาจะวัดจากสมาร์ทวอชของเราค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ติดตามแล้วก็สะสมจำนวนก้าวนะคะ แล้วก็นาทีในการออกกำลังกายแต่ละวันเนี่ยแค่นี้นะคะ ก็พร้อมรับสิทธิพิเศษด้านไลฟ์สไตล์สุขภาพสำหรับคนสาย active อย่างเราแบบเพียบเลยค่ะ หลายคนอาจจะอยากทราบแล้วนะคะ ว่าเกณฑ์การสะสมคะแนนเพื่อรับส่วนลดทุกเดือนเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ ก็คือหลังจากที่เราสมัครเนี่ยเราจะได้ไปเลยค่ะเป็นสมาร์ทวอชนะคะ มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นตัว Fitbit หรือว่า Garmin นะคะ เพื่อสะสมการออกกำลังกายแล้วก็จำนวนก้าวของเรานะคะ ส่วนคะแนนออกกำลังกายนะคะเขาจะดูจาก สอง ส่วนรวมกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือจำนวนก้าวต่อวันค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือจำนวนนาทีในการออกกำลังกายของเราในโซน cardio ค่ะ
กรณีที่ หนึ่ง ถ้าหากวันนั้นเราสะสมก้าวเดินต่อวันได้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้า และสะสมนาทีการออกกำลังกายในโซน cardio สามสิบ นาทีขึ้นไป จะได้ หนึ่ง คะแนน และกรณีที่ สอง ถ้าเราสะสมก้าวเดินต่อวันได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน และสะสมนาทีการออกกำลังกายในโซน cardio สี่สิบห้า นาทีขึ้นไป ก็จะได้อีก สอง คะแนนค่ะ ง่ายมากๆเลย
ส่วนเกณฑ์ในการได้รับส่วนลดรายสัปดาห์นะคะ ก็คือถ้าเราทำได้ครบ สี่ คะแนนเนี่ย
ถ้าเป็นแผนโกจะได้รับส่วนลด สองร้อย บาทต่อสัปดาห์ค่ะ
แล้วก็สำหรับแผนแพลตินัมนะคะ จะได้รับส่วนลด สามร้อย บาทต่อสัปดาห์ค่ะ ก็ลองคิดเล่นๆนะคะ ถ้าหากว่าเราออกกำลังกายแบบจริงจัง สอง วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็ครบแล้วนะคะ
และข้อมูลทุกอย่างนะคะจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันไทยวิวัฒน์ Health ค่ะ ในนี้นะคะก็จะมีข้อมูลสุขภาพเฉพาะบุคคลค่ะ บันทึกจำนวนก้าวแล้วก็นาทีการออกกำลังกายประจำวันค่ะ พร้อมแสดงคะแนนการออกกำลังกายแล้วก็คะแนน Active Bonus ด้วย ส่วนต่อไปเป็นข้อมูลสุขภาพโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นกราฟสรุปจำนวนก้าวเดินและนาทีการออกกำลังกายในแต่ละวันค่ะ และถ้าเรากดที่ค้นหาสถานพยาบาลนะคะ ก็จะแสดงโรงพยาบาลที่มีสัญญากับบริษัทค่ะ รวมถึงมีเบอร์ติดต่อนะคะ แล้วก็แนะนำในการเดินทางไปโรงพยาบาลพร้อมระยะห่างจากตำแหน่งปัจจุบันของเราด้วย และต่อไปนะคะก็คือโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ แสดงสิทธิพิเศษสำหรับผู้ใช้งานนะคะ เราสามารถรับสิทธิพิเศษผ่านแอปพลิเคชันจากไทยวิวัฒน์แล้วก็ partner ที่ร่วมรายการค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็คือการแข่งขันนั่นเองค่ะ เป็นการแสดงจัดอันดับผู้ใช้งานนะคะ โดยจะแสดงข้อมูลเนี่ย เจ็ด วันย้อนหลัง จัดอันดับจากคะแนนที่ได้รับแล้วก็จำนวนก้าวเดินค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วได้รับความคุ้มครองเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ คุ้มค่ามาก ๆ เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ดาวมีท่าออกกำลังกาย ห้า ท่าค่ะ ที่จะช่วยให้ Heart rate ของคุณนะคะ อยู่ในโซน cardio ค่ะ
ท่าแรกของเรานะคะก็คือท่า High Knee ค่ะ ท่านี้นะคะยกเข่าสูงๆ แล้วก็เกร็งหน้าท้องร่วมด้วยนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่า Burpees นั่นเองนะคะ burn ได้ดีมากๆเลยค่ะ ท่านี้ เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วเวลากระโดดเนี่ยปลายเท้าลงก่อนนะคะ ต่อไปเป็นท่านี้เลยค่ะ Side Jack นะคะ ท่านี้ให้เราก้าวขาไปข้างๆ พร้อมยกมือขึ้นนะคะ และต่อไปค่ะ Squat Front Kick นะคะ เตะไปข้างหน้าสูงๆเลย และท่าสุดท้ายก็คือ Mountain Climber นั่นเองค่ะ หน้าท้อง burn สุดๆเลยค่ะ ท่านี้ เสร็จกันไปแล้วนะคะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ แผนประกัน Active Health เนี่ยเขามี สอง แผนด้วยกันนะคะ
อันแรกก็คือ Gold Package นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ Platinum Package สำหรับ Gold Package นะคะ ก็คือจ่ายที่เบี้ยประกันรายเดือนนะคะ ที่ สองพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้าเราออกกำลังกายได้ตามเกณฑ์เนี่ยก็คือเราจ่ายแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันที่สองแพ็กเกจ Platinum เนี่ยเราจ่ายเบี้ยประกันรายเดือนอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเราออกกำลังกายได้ตามเกณฑ์ได้ส่วนลดนะคะ จ่ายแค่ สองพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นแผนประกันที่คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็เราจ่ายเป็นรายเดือนด้วยค่ะ แล้วก็ยิ่งเราออกกำลังกายเราก็ยิ่งได้รับส่วนลดไปเรื่อยๆ มาลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ ถือว่าหายห่วงนะคะ คุ้มครองจบในที่เดียวค่ะ ยิ่งออกกำลังกายเบี้ยยิ่งลดทุกเดือนสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์